วัสดีค่ะ วันนี้นำจะมาพูดถึงประโยชน์ของถั่ว อันนี้เป็นถั่วที่เป็นนำใช้มาเป็นสำหรับที่นำจะเอามานึ่งทานนะคะ ถั่ววันนี้จะมีถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วดำ นะคะ แล้วก็จะมี ถั่วแดงหลวง ถั่วดำเม็ดเล็กๆนะคะ วันนี้มีไม่เยอะ แล้วก็เดี๋ยวนำจะใส่ถั่วเลนทิลเข้าไปด้วย พอดีถั่วเลนทิลเนี่ยนำจะไม่สามารถเอามาแช่ประมาณ 8 ชั่วโมงได้ เพราะว่าเขาจะนิ่มมาก ทำให้ในปริมาณของถั่วที่จะเอามานึ่งเนี่ยต้องแช่ 8 ชั่วโมงเนี่ยสำหรับถั่วอื่นๆ แต่ถั่วเลนทิลเนี่ยนำจะแช่ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำก็จะนึ่งพร้อมเขาไปเลยนะคะ ประโยชน์ของถั่วเนี่ยนอกจากที่เราจะเห็นกันอยู่แล้วว่าเราจะได้เรื่องโปรตีนแล้วก็เรื่องลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้วเนี่ยถั่วนึ่งเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่นั้นนะคะ ถั่วนึ่ง มีประโยชน์มากมาย เพราะเขามีวิตามินซีอยู่ในนั้นด้วย มีแคลเซียม มีโพแทสเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียมนี่เป็นแค่แร่ธาตุกลุ่มเกลือแร่ในกลุ่มเล็กๆนะคะ ที่เจ้าสองตัวนี้จะต้องทำงานร่วมกันถึงจะทำให้ระบบหลอดเลือดของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวส่งเลือดหัวจรดเท้าจากหัวใจเนี่ยไปหัวใจไปยังสูบฉีดเลือดไปยังเท้าได้อย่างสะดวก เขาทำให้หลอดเลือดเรานิ่มนะคะ เขามีส่วนสำคัญในการลดความดันโลหิตด้วย อันนี้เป็นประโยชน์เล็กๆลึกๆของเจ้าตัวถั่วที่บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน เราคิดแต่ว่าถึงประโยชน์หลักๆว่าฉันจะได้โปรตีนจากเขานะคะ และปริมาณในการกินต่อวันเลยนะคะ จะกินประมาณ 1 กำมือ 1 กำมือนี่ก็คือจะประมาณ 28 กรัม ใน 28 กรัมเนี่ยเราจะได้พลังงานประมาณ 200 แคลอรี่ ซึ่งเยอะนะคะ ซึ่งเยอะ แล้วก็นี่เป็นสาเหตุหลักว่าทำไมเราทานเขาแล้วอิ่มนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แต่เขาจะเป็นให้พลังงานแล้วก็ให้สารอาหารที่ดี มีโปรตีนก็เป็นโปรตีนที่ดี มีไขมันก็เป็นไขมันที่ดี แต่การทานเยอะเกินไปก็ทุกอย่างก็จะไม่ดีสำหรับร่างกายอย่างที่เราเห็นกัน เพราะว่าถึงแม้สิ่งนั้นจะดีเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าร่างกายเราทานหรือรับเข้าไปเยอะ ร่างกายเราก็เอาสิ่งนั้นที่เราเรียกว่าดีเนี่ยไปสะสมเป็นไขมันอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นทานให้พอเหมาะ แล้วก็เวลาทานโปรตีนเนี่ย ทานโปรตีนให้หลากหลายชนิดมาจากหลากหลายที่หลากหลายแห่ง อย่างนำทานถั่วเนี่ย ครั้งนี้นำจะมีแค่ถั่วไม่กี่ชนิดนะคะ อาจจะไม่ถึง 10 ละ แต่นำก็จะพยายามซื้อในร้านที่เป็นร้านใหม่ๆ เป็นยี่ห้อใหม่ๆ คือเปลี่ยนไปค่ะ เพราะนำก็ไม่แน่ใจในกรรมวิธี ในการผลิตการปลูกมาของเขาว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ปลูกเองก็คือพยายามกินแล้วก็เวียนเปลี่ยนไปใน แบรนด์ที่เราเชื่อถือได้ในสถานที่หรือถ้าเป็นซื้อถั่วกับชาวบ้านได้ก็ดีนะคะ ซื้อในที่ที่เราเชื่อถือได้ว่าสะอาดแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีเยอะ ถั่วเนี่ยมีแต่ประโยชน์ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเขาคืออาหารหลักของนำในแต่ละวันเลยนำจะ ทานถั่วแล้วก็คือประมาณ1กำมือ แล้วก็ทานไข่ซึ่งเป็นโปรตีนหลักๆเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ2อย่างนี้ค่ะ เขาจะดีในพื้นฐานชีวิตของเขาเลยคือเขาให้โปรตีนอยู่ละแล้วก็มีเกลือแร่วิตามินอื่นๆที่ร่างกายต้องการแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่คิดว่าเขาจะมีแต่เขามีค่ะเบต้าแคโรทีนเหมือนกันเลยเขามีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นปริมาณที่เยอะอะไรแต่ว่าเขาก็มีค่ะนั่นคือเขาก็มีในปริมาณที่เราทานเขาได้ในปริมาณเท่านี้ต่อวันนั่นคือเราก็รับก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันร่างกายเราก็ไม่ได้ต้องการเยอะนะคะต้องการในสิ่งที่แค่เขามีและที่สำคัญสิ่งที่เขามีต่อคือเขามีไฟเบอร์ค่ะเขามีกากใยสูงมากการทานถั่วแล้วนะคะจะทำให้ระบบลำไส้ของเราเนี่ยดีขับถ่ายดีนะคะแต่ก็แล้วแต่บางคนเพราะว่าบางคนที่นำเคยเจอคนฝึกโยคะกับนำเนี่ยทานถั่วแล้วจะปวดท้อง เขาอาจจะไม่มี น้ำย่อยหรืออะไรที่สามารถย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนชิ้นเล็กๆสำหรับร่างกายเขาได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลซึ่งถ้าเขาทานถั่วไม่ได้เขาก็ต้องไปหาแหล่งโปรตีนจากอื่นๆซึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะจากงานวิจัยตอนนี้แหล่งโปรตีนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่นับว่ามีจากสัตว์แล้วนะคะจากพืชค่ะยิ่งเป็นพืชใบเขียวจะยิ่งมีโปรตีนสูงมากในงานวิจัยสมัยใหม่เนี่ยออกมาเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้วการทานผักหรือการทานธัญพืชเนี่ยไม่ขาดโปรตีนเลยค่ะโปรตีนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับร่างกายเรามากร่างกายเราต้องนำมาใช้ร่างกายเราต้องการนำมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอถ้าเราไม่ได้โปรตีนผิวเราจะเหี่ยวนะคะ ผิวหนังเราจะเหี่ยวย่นเพราะไม่มีซ่อมเสื่อมโทรมไปอย่างเดียวผมเราจะร่วงเล็บเราจะไม่งอกนะคะผมขนเล็บฟันหนังของเราเนี่ยก็คือจะไม่ดีเลยถ้าเราไม่มีโปรตีนร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยโปรตีนหลักๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นการทานอาหารเราถึงเน้นว่าเราควรจะหาโปรตีนในการรับประทานและโปรตีนในการทานของนำเนี่ยนำก็คือนำทานถั่วนำทานไข่ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนหลักที่ดีนะคะลองทานดูค่ะอันนี้เป็นถั่วนึ่งแล้วก็แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกนึ่งถั่วชนิดไหนแบบไหนอย่างไรเพราะนำที่นำนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ นำกินประมาณ3หรือ4วันนะคะก็คือจะหมดเซตหมดล็อตแล้วเดี๋ยวก็แช่น้ำนึ่งใหม่ก็คือจะใช้การนึ่งเวียนไปแบบนี้เพราะว่าเขาคืออาหารหลักของนำเลยนะคะเขาเป็นโปรตีนที่เป็นอาหารหลักเหมือนไข่เลยค่ะนะคะลองทานดูค่ะถั่วเนี่ยให้แต่ประโยชน์กับร่างกายนะคะ